สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลclub นะครับสำหรับ EP นี้นะผมก็จะพากำไรนะครับผมไปเที่ยวนะครับเนี่ยครับผมกำไรอยู่ข้างหลังนะครับ ครับ ก็เป็นการไปเที่ยวนอกบ้านครั้งแรกนะครับผมของกำไรนะครับผมก็ขึ้นรถเป็นครั้งที่สองนะครับผม ครั้งแรกก็คือพาไปตรวจนะครับผมเซลล์วันตกไข่นะครับผมแล้วก็ครั้งนี้ก็คือ ครั้งที่สองนะครับผมสำหรับ การขึ้นรถของนางนะครับนี่ครับผม ก็แลจะตื่นเต้นหน่อยนะครับผมแล้วก็หอบนะครับเนี่ยครับ ครับผมก็ให้นั่ง แคบหลังนะครับเอาเบาะออกนะครับ ก็ วันนี้อากาศดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวริมน้ำนะครับผมริมน้ำแล้วก็มีเชิงเขานิดๆหน่อยๆนะครับผมเดี๋ยวถ่าย วิวให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปาบอลนะครับผมที่เขาชอบนะครับผมให้เขาเล่นนะครับผม ก็เนี่ยครับผมบอลนะครับเดี๋ยวให้ดูบอลเดี๋ยวให้ดูบอลครับ นี่ครับบอลนะครับ ครับ ก็ กำไรนะผมเป็นลักษณะนิสัยแบบ ชอบออกกำลังกายนะครับผมมากกับเพื่อนนะครับผมในบ้านนะครับผมในคอกนะครับผม มากมากกว่าทุกตัวนะครับผมสำหรับกำไรนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาให้แบบ ให้สะใจเขานะครับผมในการออกกำลังกายนะครับผมในการวิ่งนะครับผมในการวิ่งนะครับกำไรนี้จะเป็นลูกของเจ้าจิมนะครับผมแล้วก็แม่บอกโดนะครับแม่บอกโดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู react นะครับผมขอกำไรเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวนะผมก่อนถึงสถานที่ให้ดูนะผมว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผมไปกันเลยครับผมไป ครับผมก็ใกล้ถึงแล้วนะครับก็บรรยากาศและวิวนะครับผมถือว่าแบบอากาศดีมากครับวันนี้ดูทางโน้นครับผมนั่นคือแม่น้ำนะครับผมที่ผมจะพากำไรไปวิ่งด้านข้างนะครับผมส่วนข้างๆนี้จะเป็นภูเขานะครับผมล้อมรอบหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมถือว่า สวยมากๆนะครับผมสำหรับ ที่นี่นะครับ นี่ครับผมก็ บรรยากาศนะครับผมร่มรื่นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอากาศดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ มีแผนนะครับผมมีแผนจะ พามาเปิดหูเปิดตานะครับผมทีละตัวนะครับผมแบบ สถานที่แบบกว้างๆแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมเลี้ยวเลยนะครับ ก็มาถึงแล้ว เนี่ยครับผมใกล้ๆถึงแล้วเดี๋ยวผมจะ วิ่งอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับนู่นครับผมไกลมากนะครับผม โอเคครับถึงแล้วจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ ครับผมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็น อากาศที่แบบว่าดีมากนะครับผมแล้วก็ มีภูเขานะครับผม ติดน้ำเลยนะครับติดน้ำเลยนะครับผมนู่นอ้อมไปนู่นนะครับผม อากาศดีนะครับผมอากาศดีเนี่ยครับผม อยู่ด้านล่างนะครับผมด้านล่าง ไม่รู้จะเข้าทางไหนนะครับผมก็ ผมเคย มานะผมแต่ว่าไม่เคยลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่ลงนะครับผมแล้วก็พาหมาออกกำลังกายนะครับ โอ้ดีมากเลยครับผมวิวดีจริงๆเดี๋ยวเราจะวนไปดูทางนู้นนะครับผมว่ามีที่ลงหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับผมว่าอากาศดีมากครับ ว้าว นะครับผม น่ามาหาปลามากๆนะครับผมน่ามาหาปลามากๆนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับ อากาศดีมากครับผม <laughs> เจอแล้วครับผมมีเจ้าถิ่นนะครับ <laughs> มีเจ้าถิ่นนะครับเห็นไหมครับผมใกล้ๆแล้วครับ เจ้าถิ่นนะครับผม3ตัวนะครับ <laughs> เจ้าถิ่นมีเจ้าถิ่นด้วยเอาไงดี โอเคเดี๋ยวเราน่าจะลงแถวๆนี้แล้วมั้งครับครับผมใกล้ๆแถวๆนี้ดีกว่ามั้งครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับผมไป ครับผมก็มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับ ริมน้ำนะครับผมเนี่ยฮะเป็นไงฮะโอ้โหนู่นครับผมยาวไปนู่นเลยนะครับผมอากาศดีมากๆนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ อากาศดีนะครับผมนี่ เป็นไงครับผมจอดริมๆเลยนะครับผม ฝั่งข้างหลังผมน่าจะเป็นนู่นครับภูเขานะครับผมก็ มีนะครับผม ผู้คนนะครับผมก็มาจอดนะครับผมนั่งเล่นออกกำลังกายบ้างนะครับผมแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ ครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้กำไรนะผมลงแล้วนะครับผม นางนอนรอแล้วครับผมนางนอนรอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ากำไรจะ มีปฏิกิริยายังไงนะครับผมมี react มีความดีใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับ ครั้งแรกของเขานะครับผมในการ มาเที่ยวนะครับผมแล้วก็ได้วิ่งไกลๆเลยนะครับผมวิ่งออกแบบ สุดๆของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ พร้อมยังทางนี้ทางนี้ โอ้โห มึงก็มาออกทางนี้เลยนะกำไรนะ ลงมา ยังไงลูกดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจไหมเฮ้ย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 ดีใจมากเลย ดีใจมากเลยอะไรอ่ะ อะไรมาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราพ่อปิดรถก่อน ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ยังไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงชอบไหมลูก เฮ้ย ชอบเลยชอบเลย เฮ้ยชอบเลยไอ้ยะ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 ยังไงลูกฮะ ไงเสียงอะไร เสียงเขาปั๊มน้ำลูก เสียงเขาปั๊มน้ำ อะไรมานี้ กำไร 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 อ้าวไปไหนน่ะ มานี่ เป็นก้อนหิน อันนั้นก้อนหิน มันจะล่อก้อนหินแล้วครับสงสัยกับก้อนหิน ไม่เคยเห็นไงก้อนหินอ่ะมานี่ สงสัยก้อนหินนะครับ กำไร เป็นอะไรกับก้อนหินอ่ะโอ้โห จริงจังซะด้วย กำไร กำไร มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็วมานี่มา <laughs> อะไรกับก้อนหินลูก อะไรกับก้อนหิน มา กำไร กำไร กำไรเห็นบอลไหมเนี่ย กำไร นะไม่ลงนะ มา ให้พ่อมา นี่เลย นี่นะกำไรนะ สนุกไหมลูกสนุกไหม ฮะสนุกเปล่า สนุกเปล่า เอานะ ไปนะ ไป <laughs> โอ้โห ครับ นางสนุกมากครับกำไรครับ <laughs> จะไปเดินไปทางนั้นแล้วหนามลูกหนามมันทิ่มขาน่ะมานี่ มาเร็วเอาให้พ่อมา กำไร อันนี้มา เออเก่งมาก พร้อมยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วใช่ไหม อ่ะไปนะ หนึ่งสอง เอานะ หนึ่งสองสาม ไป <laughs> เก่งมาก เก่งมากเลยครับมาให้พ่อมา มาเร็วพอแล้วให้พ่อจะปาให้ใหม่ เออเก่งมาก นี่นะ โอ้หญ้าติดหญ้าติด เหนื่อยยัง เป็นไงล่ะรอบนี้ นะ เหนื่อยยัง โอเค ไปแล้วนะ ไป ไป <laughs> กำไรจะเป็นหมาที่ชอบลูกบอลมากผมชอบออกกำลังกายด้วยนะครับ อายะอายะอายะเก่งมากเก่งมากเลย มาให้พ่อมา ไป เก่งมาก เออ เก่งมากเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ พร้อมนะเอาไป โอ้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  เก่งมากลูกเก่งมาก ว้าว เหนื่อยยัง เหนื่อยยังคะ ทำไมเหนื่อยยังลูกมาให้พ่อมาปล่อยเลย ปล่อยเลยเออ เก่งมาก เดี๋ยวก่อน เหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยอะไรขอบตาแดงๆนั่นน่ะเดี๋ยวพักก่อน เอาแป๊บนึงนั่งลงเอานั่งลง เออดีมากคอยก่อน ดีมาก ดีมากลูกดีมาก เดี๋ยวพักแป๊บนึง พักแป๊บนึง โอเค แป๊บนึง ขาโดนหนามข่วนมาเองน่ะ คอยแป๊บนึงนะ ไป อีกสักรอบนะลูกนะ นะ อีกสักรอบไหมคะ ตรงนี้ นี่แป๊บนึง เอายัง เอายัง ไปนะ ไปนะ ไป โอ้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  เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากกำไร เดี๋ยวนะ เอาลงเดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้กินก่อนนะ เดี๋ยวเอาน้ำให้กินก่อน ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป ยัง มาเร็ว กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนมาไป อ่ะ ไปไปไปให้ป้าก่อนกินน้ำก่อนลูกนี่นี่น้ำเร็ว น้ำน้ำน้ำ กินน้ำก่อน อ่ะไป อ่ะ เออ อีก เออ เหนื่อยยัง เออ เหนื่อยยังอ่ะ เออพักก่อน พักก่อน พักก่อน ก็อากาศดีมากครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแดดอ่อนๆนะครับ มาช่วงเช้านะครับผมอากาศดีเลยนะครับผม นี่ครับผมกำไรนะครับ นี่ครับกำไรนะครับ โอ้ หอบจัดนะครับ วันนี้วิ่งได้ไกลมากครับผมแล้วก็ วิ่งได้สุดนะครับผม สะใจเลยนะครับผมสะใจเลยนะครับ พอยังลูกพอยัง พอแล้วมั้ง ฮะพอยังลูก เอาอีกเหรอเอาอีกสองรอบนะ อีกสองรอบพอนะลูกนะ อีกสองรอบพอเลยนะ ไม่ต้องไปเขี่ยนะเขี่ยฟิตจัดนะเองเนี่ย ฟิตจัดเลย ฟิตจัดเลย ไออีกสองรอบพอนะสองรอบพอสองรอบแล้วก็พักเลยนะลูกนะ นะ ไม่เอาไม่เอานี่บอลอยู่นี่มาให้พ่อมาพ่อปาให้ นี่นะ เนี่ย พร้อมแล้วนะ ไป โอ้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  <laughs> วันนี้ท่าทีนางแบบชอบมากๆครับผม คุ้มครับคุ้มครับ เห็นเขามีความสุขนะครับผมคุ้มครับ มาตอนนี้ลูก ยังไม่ไปยังไม่ไป ทางนี้ทางนี้ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เก่งมาก มาให้พ่อมา รอบสุดท้าย มา วางก่อน วางก่อน เก่งมาก เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน รอบสุดท้ายนะ ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาให้เขารอบสุดท้ายนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาเขาไปพักผ่อนแล้วนะครับ ส่วน EP หน้านะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าจะพาตัวไหนนะครับผมมาเปิดหูเปิดตานะครับผมสำหรับที่กว้างๆนะครับผมแบบนี้นะผมให้เขาตื่นเต้นนะครับ โอเคครับอ่ะรอบสุดท้ายนะลูกนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งที่โดนมือพ่อเนี่ย เอายัง เอาแล้วนะ ไป ตึงตึงตึง วับโอ้แม่นมากเลย เอาแล้ว โอ้โห <laughs> โอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมที่บอกนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับผม นี่ครับผมกำไรนะครับ ครับผมสวัสดีครับ